ลมหายใจเข้ามาในกายของเรา จะผ่านเข้าก็ดี จะผ่านออกก็ดี จะไปที่ไหนก็ดี ให้จิตนี้ตามลมหายใจทั้งเข้าและทั้งออกตลอดสายอยู่ทุกขณะ อย่าให้คลาดไปได้เลย ตราบใดที่เรายังรู้ว่านี่ลมหายใจเข้า นี่ลมหายใจออก ตราบนั้นจิตก็จะมีสติอยู่ที่ลมหายใจ การรู้ไม่ใช่การคิด ที่ว่ารู้ว่าลมหายใจเข้า รู้ว่าลมหายใจออก ไม่ใช่ด้วยการคิด แต่เรารู้ลมหายใจเข้าด้วยความรู้สึก เรากำหนดการรู้ลงไปด้วยความรู้สึก กำหนดความรู้สึกลงไปที่ลมหายใจที่กำลังเข้าสู่ช่องจมูก ผ่านช่องอก ลงไปสู่ช่องท้อง กำลังจะผ่านจากช่องท้องสู่ช่องอก แล้วก็ผ่านออกทางช่องจมูก กำหนดจิตตามลมหายใจที่เข้าและออกนี้ ทั้งทุกขณะให้ตลอดสาย ถ้าเรากำหนดตามได้เช่นนี้ ตลอดสายอยู่ทุกขณะ จิตนี้ย่อมจะเป็นจิตที่มีสมาธิ ความสงบจะค่อยๆเข้าครอบคลุมจิต จิตนี้จะค่อยๆเยือกเย็นผ่องใสขึ้น ความวุ่นวายต่างๆจะค่อยๆจางคลายหายไป และจิตนี้ก็จะอยู่กับความสงบเย็น นี่คือขั้นแรกของการปฏิบัติด้วยวิธีที่เรียกว่าอานาปานสติ คือการใช้ลมหายใจเป็นอารมณ์ ด้วยการกำหนดจิตรู้ลมหายใจอยู่ทุกขณะ จงอยู่กับลมหายใจ จงอยู่กับจิตที่เป็นสมาธิ จงอยู่กับจิตที่มีสติเช่นนี้ ด้วยความรู้สึกมีธรรมะอันเป็นความสวัสดีที่จะเกิดขึ้นในจิตให้จงทั่วทุกคน ธรรมะสวัสดีค่ะ